สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 25 เมษายน 2568 นะหุ้นไทยเที่ยงก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์หุ้นไทยหยุดนะครับมีให้ชมวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับอันนี้ก็คือรอบเที่ยงออกเที่ยงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆนะมาดูกันเลยครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับแป๊บหนึ่งนะ จัดระเบียบก่อนมันเห็นไม่หมด ครับ เก็บเลยนะครับคราวนี้หุ้นไทยเที่ยงนะครับ7กับ8เด่นนะเน้นที่7นะครับรอง8นะชุดวินก็7 8 1 2 3 4 5นะครับประมาณนี้นะครับ7 8 1 2 3 4 5นะครับ7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7นะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8นะครับ คุณชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ถึงไม่ชอบก็ลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ครับ ลูดวิ่งไม่ใช่ว่าเอาหมดนะครับใครจะลูดก็ลูดอย่างเดียวใครจะวิ่งก็วิ่งอย่างเดียวใครจะเจาะก็เจาะอย่างเดียวใครใจจะวินก็วินอย่างเดียวนะครับให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนี้นะประมาณนี้นะครับเอาทั้งหมดนี้ก็ร้องโอยโอยเลยล่ะ ประมาณนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเข้าจะมาจะถูกก็ร้องโอยโอยเหมือนเดิมเพราะมันขาดทุนนะครับประมาณนี้นะ วินก็วินเจาะก็เจาะแต่ส่วนมากเขาจะลูดหลักลูด7กับ8ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบ7ตัวเดียวได้7ตัวเดียวมาตรงๆสบายมากเลยรูด7ตัวเดียวได้กำไรเยอะแยะเลยประมาณนี้นะครับ เกิดแล้วนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ